อะไรช่วยเล่นปะนั่นเนี่ย
เออกินบุ๊บ กินบุ๊บเลย กินบุ๊บเลยนะ เออไม่ต้องขำ ถ้าหนูดื้อน่ะโตขึ้นมาน่ะ เออไม่ต้องเถียงหรอก
ไอ้นั่นไม่ปกเล่นแหละเดี๋ยวนี้
โดนแน่ โดนแน่
ได้ยินนะหนู
ถ้าหนูไม่
ว่าเขาได้
อืม
รอยต่อบ้าน
อืม
อุ้มเลย ลุกเลยลุกยืนจีเนียส
อ่ายืนเลยยืนเลยอ่ายืนยืน
จีเนียสเออ เอ้ยเขายืนแล้ว
เอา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 
จีเนียส เต้นแล้ว
มันแข็งแรงไหม
แข็งแรงดิ
แข็งแรงไหม
มันกำนิ้วหนูแน่นเลยเมื่อกี้
อืมอ่ายืนแล้ว
อืด